มึงนั่นหนาเนี่ย กูก็จะเล่าเรื่องให้พ่อกูฟังอีนี่ก็ทักกันเลยที่หายยังลืมเรื่องอยู่เนี่ย อยู่เฉยๆเลยไม่ต้องพูด เดี๋ยวกูลืมเรื่อง
ลูกกูนะ
อยู่เฉยๆนี่แล้วคราวเนี้ยพี่สมงเข้ามาช่วย
ใจเย็นลูกใจเย็น
แม่หัวไม่ฟังตีหัวพี่สมงแตกเลยพ่อ
หายเอ้ย แล้วบอกทำไมลูก
นี่เรื่องราวทั้งหมด
แม่อีพวงผิดคนเดียว
ไอ้ลูกเลว
แม่กูเลี้ยวให้มึงแล้ว
เออเดี๋ยวพ่อมึงเองก็จริงเนี่ย โอ้โห ไม่เรื่องเลยมึงเนี่ย
ส้มโอไม่ผิดใช่ไหมลูก
ตายเลยกูเดี๋ยวบอกแล้ว
พี่ส้มโอไม่ผิดใช่ไหมเดนิส
ไม่ผิดครับพ่อ
แม่ก็ผิด แต่ว่าส้มโอ ไม่ผิด โอ้ส้มโอ ส้มโอลูกพ่อส้มโอ
รู้ว่าลูกไม่ผิด รู้ว่าพ่อจะไปง้อร้องไห้ใหญ่เลยครับ
อย่างอนพ่อเลยลูก ส้มโอ จะเอาไม้ตาย ฟังพ่อก่อน มานี่มานี่ไม่ต้องงอนพ่อพ่อไม่รู้ไงส้มโอพ่อขอโทษลูก พ่อตีผิดเองส้มโอ
พ่อตีไม่ผิดหรอกครับ
ทำไมอะลูก
พ่อตีถูกทุกทีเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นลูกพ่อไม่ได้หมายความอย่างนั้นพ่อหมายความว่าพ่อน่ะตีผิดตัวส้มโอไม่ได้ทำผิดแต่ว่าพ่อกลับมาตีส้มโอ เอางี้ลูกใครผิดแต่พ่อจัดการให้คนผิดก็ต้องได้รับผิด
พ่อ ครับ
จริงไหมลูกนะ
พ่อต้องจัดการความผิดให้ตุ้มมงด้วย
ได้ เลยลูกได้เลยเดี๋ยวพ่อจัดการให้
ถ้าพ่อไม่จัดการความผิดให้ตุ้มมงมงจะถือว่าพ่อเป็นคนหลงเมียกินน้ำใช่ไหม
ส้มโอ ไม่เอาไม่พูดแล้วลูกส้มโอ ไม่เอาลูกส้มโอไม่พูดลูกส้มโอ
เค็มใช่ไหม
ไม่พูดนะลูกนะ
เล่นลิเกจริงจังนะเรา
รอพ่ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวพ่อจัดการให้
พ่อ
อะไรลูก
ฟันตุ้มมงหลุดแล้วด้วย
หรอ
หลุดฟันตุ้มมงฟันน้ำนมหลุดแล้วด้วย
ฟันน้ำนมหลุดแล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
นี่ไม่มีอะไรบอกเฉย
เดี๋ยวฟันแท้ขึ้นบอกพ่อด้วยนะ
ครับ แล้วตุ้มมงจะไปดัดฟันด้วย
ได้เดี๋ยวพ่อทำให้ พ่อจ่ายให้ สุริยะ ลงมานี่หน่อยลูก
จริงๆเลยวะ ไอ้เวร นี่ หนูก็ไม่ช่วยแม่เลยลูก จ๋า
วันนี้พี่หิวข้าวทุกวันเลย
อ๋อ หิวข้าวใช่ไหม ได้ เดี๋ยวภรรยาเนี่ยจะไปเตรียมกับข้าวมาให้นะรอตรงนี้แป๊บนึงนะใจเย็นๆนะเดี๋ยว หนูเตรียมกับข้าวไว้เรียบร้อยหรือยังลูก
ทำอะไรไว้บ้างแล้ว
อ้าว เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตั้งแต่เช้านี้ฉันเหนื่อยมากเลยภรรยา
มีแกงค่ะแกงส้ม เนี่ยนะคะโอ้ยภรรยาเนี่ยทำเองกับมือ
มันของโปรดพี่เลยนะแกงส้มเนี่ย
แกงส้มผักกระเฉดนะคะ
โอ้โห
ใช่ แกงส้มผักกระเฉดและแถมยังมีน้ำพริกที่คุณพี่ชอบด้วยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่น้ำพริก
ทำไมรู้ใจพี่แบบนี้
อ้าว น้ำพริกนี่เลยนะคะ
ท่านผู้ฟัง
น้ำพริกกะปิ
จงนั่งลงไม่จำผมได้ไหมนะเรา นิทานเราแสนภาสิทธิ อดีตการให้ท่านวิจารณ์นะจะตามสบายมีครอบครัวหนึ่งนะไม่อยากให้จนมีบุตรกันหลายคน ทั้งหญิงทั้งชายแต่มาหลงเมียซะและไอ้เหี้ยหลังลาย
ทำไม
คือ คะ
มองอะไร
อ๋อจระเข้น้อยอะค่ะลอย
มองอะไรไม่ดีเหรอ คุณมอง หนูร้องอะไรอะลูก
หนูก็ร้องแหกแหกแหล่
ร้องแหละแล้วตุ้มงมาร้องในตอนนี้ลูกพ่อกำลังคุยกับแม่เขาอยู่
ว่า ตุ้มงชอบอยู่ๆตุ้มงก็ร้อง
ไม่ได้ตุ้มงไม่ได้ลูกมันเสียมารยาทผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่
จริงเหรอ
อืม
ตุ้มงขอโทษ
ใครขอ
ฮะ
มีใครขอหรือเปล่า
ไม่มีใครขอ
อ๋อหรือว่ามีคนขอ
อยากช่วย
จะให้เรียกมาคุยกับพ่อหน่อย
ครับทำไมอ่ะ
เปล่าชอบไงพ่อชอบบทนี้พอดีแต่ว่าตุ้มงอย่าเพิ่งแหลกตอนนี้
เอาพ่อ ก็พ่อต้องจัดการคนผิดก่อนนี่
ได้สิตุ้มงพ่อจัดการให้อยู่แล้วหนูใจเย็นๆสิลูก
ถ้าเกิดพ่อไม่จัดการคนผิดเดี๋ยวพ่อต้องกลายเป็นคนกินน้ำแช่ตะปิ้งนะ
ตุ้มง ไม่พูดแล้วลูก
เอาอีก มาดิ
ไม่เอาแล้วลูก เดี๋ยวพ่อจัดการให้
ขอน้ำนมดูดด้วย
คุณพี่คะ
เดี๋ยวลูกชั่วโมงนะ
ผักผักบุ้งไฟแดงก็มีนะคะเดี๋ยวไปทำให้เห็นว่าชอบใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
ไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
พี่ไม่หิวแล้วล่ะ
ทำไมล่ะคะ
พอดีว่าพี่มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอหน่อย
เดี๋ยวคุยกับพรุ่งนี้ก็ได้ไหม
ภรรยาฟังพี่ก่อน ถ้าพี่ถามเด็กทุกคนภายในบ้านหลังนี้ รวมทั้งตัวพี่เอง พี่เข้าใจดีนะ ภรรยา ทุกคนเนี่ย